บันเทิงเช้าวันนี้นะคะมีข่าวพี่บูบูสุกลูกลองไปถามโบโบหน่อยดีกว่านะคะกับพี่เอกกี้รออยู่แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ตกลง
โบโบมี
ทำไม
บอใบไม้ไม่ใช่บูบูเป็นโบโบหรือเปล่า
อ่า
กวางไม่เคยทำร้ายผมขนาดนี้
โบโบนี่ซุกลูกไว้สองนะฮะ
เหรอไม่เหรอครับ
ครับผม
ลูกอะไรบ้าง
อยู่ที่บ้านเออเป็นลูกมะยมครับสองอันเอาไว้ทานช่วงนี้
อ๋อตกใจหมดเลย
บ้าเหรอใครจะไปซุก
เอาแล้วพี่บูบูนี่เรื่องจริงหรือเปล่าอะคะ
อัน
ก็เขาเป็นตัวย่อมาก่อนแต่ว่าทุกคนก็แปลกมาว่าเป็นพี่บูบูนะฮะเพราะว่าเพจ
ยังไม่รู้เหมือนกันเนาะ ใช่ครับ
เพจแหม่มโพธิ์ดำแหมจะบอกเพจใต้เตียงดารา
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนเหมือนแหม่มโพธิ์ดำกับใต้เตียงดาราเป็นสามีภรรยากันนะฮะรู้ทุกเรื่อง
ครับผมแล้วรู้ดีด้วยนะครับผม
ไม่แต่ว่าเขาก็เขียนแรงเหมือนกันเนอะคือเขียนเหมือนตัดสินคุณบูบูไปแล้วอะ
ครับผม
เขาบอกว่าคือแฟนของดาราตลกชื่อดังอักษรย่อบอใบไม้เนี่ยนะฮะใช้ชีวิตหรูแต่กลับทิ้งลูกเมียเก่าเจียดเงินให้เดือนละ
อืม
สามพัน บาท
ครับ
เนี่ยเวลาเขียนเนี่ยเขียนเหมือนตัดสินเขาไปแล้วเนาะ
ครับอ่านยังไงก็บูบู
เออ
นะจะเป็นใครอ่ะ
ไม่น่าจะโบโบ
เออ
แต่วันนี้มีบอใบไม้อีกหนึ่งตัวนะ
อะไรฮะ
สำหรับความรักโบ ที่ออกมาเปิดเผยความรักแล้วโบเบญจศิริ
ใช่ โบเบญจศิริครับ
โอ้ย
อ่
อ่า
พูดแล้วเสียวแวบเลยนึกว่าโบอีกแล้วทำไมวันนี้
า ไม่ใช่โบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โบเบญจศิริ
แล้วไม่ใช่บ๊อบใช่ไหม
ผม
ไม่ใช่คุณบ๊อบ
ไม่ อันนั้นเปิดไปนานแล้ว
เออเนี่ยนะหรือคุณ
คุณบ๊อบทำหมันแล้ว
โบเบน
หรือจะเป็นคุณโบไนดีคุณโบไนก็พอได้
หมดกัน
คุณโบนะ
ไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีซุกอะไรทั้งนั้น
เป็นข่าวกับอนันดานะฮะว่าคุณอนันดาเปิดตัวเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจะจริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับในบันเทิงข่าวเช้านะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อ่ะตอนนี้ไปชมไฮไลท์ของบันเทิงข่าวเช้าก่อนครับ
ครับผม
เชนธนาโดน drama อวดรวย สร้างเรือนหอ ร้อยเจ็ดสิบ ล้าน สวนกลับคนรวยทำอะไรไม่ผิดจริงเหรอ ไอซ์เปิดปากครั้งแรกประเด็นห่างเดียลูกโหน่งเพราะอะไร หนิงเดือด โดนอ้างชื่อเรียกเงินใต้โต๊ะพาเด็กเข้าวงการจะว่ายังไง คิมเบอร์ลี่หมากซอแววรักล่ม คนโยงทะเลาะ และข่าวฮอตอื่นๆอีกในบันเทิงเช้า
อ่ะ Smart News บันเทิงเช้าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าข่าวบันเทิงเริ่มต้นวันจันทร์ก็แน่นเลย
ครับ ร้อนมากวันนี้
ร้อนมากอันนี้ร้อนสุดๆเลยนะฮะก็ล่าสุดนะฮะ
เจอธิบายหน่อยฮะยังไง
แฟนเพจของแหม่มโพธิ์ดำเนี่ยนะฮะก็ออกมาโพสต์นะฮะแฉอ้างว่าแฟนหนุ่มของดาราตลกชื่อดังอักษรย่อบอใบไม้เนี่ยฮะทิ้งลูกและเมียเก่านะครับพร้อมกับภาพแชทที่ลูกชายของบอใบไม้เนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
ทักแชท Facebook ไปหาก่อนที่จะถูกบล็อกนะฮะในเวลาต่อมานะครับโดยระบุข้อความว่าตลกดังบอบอใช้ชีวิตหรูหราแฮชแท็กนะฮะแต่ทิ้งลูกกับเมียเก่าให้ไปชนชีวิตแฮชแท็กเจียดให้แค่เดือนละ
ครับ อืม ครับ
สามพัน
ครับ
แล้วก็วันเกิดวันสำคัญไม่เคยติดต่อหานะฮะ
อืม
ลูกแชทไปบล็อกทุกช่องทางนะครับ
แรงเหมือนกันนะฮะ
อีกทั้งทางเพจเนี่ยลองติดต่อไปคุยส่วนตัวแล้วนะฮะก็ถูกบล็อกเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้แฟนเพจดังกล่าวเนี่ยก็ยังได้ส่งภาพสูติบัตรของลูกชายนะฮะมาให้
ครับ
สำนักข่าวหนึ่งนะฮะเพื่อยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริงนะครับโดยในใบสูติบัตรเนี่ยระบุชัดเจนว่าแฟนของตลกชื่อดังเป็นคุณพ่อนั่นเองนะฮะโดยทางฝ่ายแม่ก็ได้ออกมาเปิดเผยตนและก็แฟนของตลกชื่อดังอักษรย่อใบไม้เนี่ยก็ได้คบกันนะฮะแล้วก็มีลูกด้วยกันตอนอายุ
ครับ
สิบเจ็ด ปีเองคือสมัยตั้งแต่เด็กๆวัยรุ่นเลย
นานมากแล้วฮะ
แล้วก็มีการผูกข้อมือกันแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนนะฮะภายหลังเนี่ยมีปัญหาเรื่องครอบครัวเลยแยกย้ายกันไปตนก็เลี้ยงลูกมาคนเดียวตลอดจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยน้องชายของตนเองเนี่ยได้ไปออกรายการหนึ่งจึงได้มีการพูดคุยกับผู้จัดการส่วนตัวของบอใบไม้นี่แหละนะฮะเรื่องค่าเลี้ยงดูลูกและจากวันนั้นเนี่ยนะครับตั้งแต่วันนี้จนลูกอายุเก้าขวบเนี่ยจนถึงปัจจุบัน
ครับ ครับ
สิบเจ็ด ปีแล้ว
อืม
ตนเองก็ได้รับค่าเลี้ยงดูเพียงเดือนละ สามพัน บาทนะครับ
ครับผม
หากขอเงินพิเศษก็จะได้รับการช่วยเหลือมาบ้างนะฮะเขาก็ช่วยเหลือเนาะ
ช่วยเหลือ
อืมนะฮะส่วนตอนนี้ลูกจบการศึกษาเพียงป หก เท่านั้นเพราะต้องออกมาช่วยตนทำงานอีกทั้งระบุด้วยว่าการที่ลูกออกมาเรียกเรียกร้องค่าเลี้ยงดูเพิ่มเป็นเพราะไม่ต้องการให้แม่ลำบากเท่านั้นนะครับไม่ได้จงใจจะทำให้เสียชื่อเสียงคือไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เสียชื่อเสียงนะฮะ
ครับผม ครับ อืม ไม่ได้ให้เป็นข่าวขึ้นมาอะไรแบบนี้นะฮะ
งานนี้ก็เลยหลายคนก็เลยโยงไปที่บูบูแน่นอนนะฮะเพราะว่าเป็นสามีของตลกชื่อดังอย่างคุณตุ๊กกี้
ครับ แล้วสอนบอใบไม้เหมือนกันด้วยไง
ใช่แล้วนะฮะแล้วก็ทางเพจอย่างที่บอกไปเขาได้ส่งชื่อที่มีใบสูติบัตรก็คือคุณพ่อก็คือ
ครับ
นี่แหละคุณบูบูนี่แหละนะฮะแต่ทั้งนี้ตอนนี้คือทั้งสองคนนี้ยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้นะฮะติดต่อไปทางเพราะคุณตุ๊กกี้เนี่ยอยู่ต่างประเทศส่วนคุณบูบูเนี่ยยังยังติดต่อไม่ได้นะฮะ
อืมอืมครับ ครับ ครับผมก็
อ่ะเดี๋ยวต้องรอนี่คือข่าวร้อนมากเลย
แต่แปลกใจที่
คือได้ยินตั้งแต่เมื่อวานนี้
ทำไมเพจเขาไปได้สูติบัตรอะไรมาได้ยังไงนะเร็วมากเลยนะฮะ
น่าจะมีการแบบ
ติดต่อไปที่ฝั่งผู้หญิงอะไรอย่างงี้
ติดต่อไปทางเพจนี้เสร็จปุ๊บนะเขาก็คงติดต่อไปที่คุณลูกนี่แหละ
ครับผม
ก็คือได้หลักถงหลักฐานมาเรียบร้อย
เดี๋ยวไงต้องรอติดตามนะฮะ หลักฐานแล้วก็ตามสัมภาษณ์พี่บูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าจริงจริงๆแล้ว
ก็คือพี่บูต้องออกมาแล้วล่ะ
ใช่ เพราะตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้สัมภาษณ์ทางฝั่งพี่บูบู เพราะฉะนั้นให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ ตอนนี้
ใช่แล้วคือเราไม่ได้รู้หรอกว่าก่อนหน้านี้เขามีเรื่องราวอะไรถึงต้องเลิกรากันไปและทำไมเขาถึงให้เงินเดือนเดือนละ
นะฮะ ครับ
สามพัน
อืม
เพราะอะไรตอนนี้สังคมยังเพิ่งตัดสินเขาแต่ว่าเพจเนี้ยเขาก็เขียนแรงเหมือนกันก็คือตัดสินไปแล้วอะ
ครับ ครับผม คือพูดตรงๆว่าสังคมเนี่ยชอบมากๆกับเรื่องแบบนี้นะครับเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรานะครับ
ครับอ่ะ รอคุณบูบูและคุณตุ๊กกี้ออกมาเนอะ
<laughs> อ่ะเป็นกำลังใจกับพี่บูบูก่อนละกันช่วงนี้นะฮะแหมมีข่าวแรงเลยทีเดียวช่วงนี้
แต่ข่าวต่อไปดิฉันไม่อยากฟังเลยอยากจะปิดหู
เอาหน่านิดนึงเพราะจริงๆมัน
<laughs> ทำไมบักจ่อยทำกับพี่อย่างนี้
เดี๋ยวมันก็ไม่เห็นว่าเป็นข่าวไม่ดีนี่ฮะเจ้
บักจ่อยคือใครบอกคุณผู้ชมก่อน
บักจ่อยก็คือพี่อนันดาเอเวอริงแฮมนั่นเอง
ทุกคนจะเรียกเขาไอ้บักจ่อยนะฮะเขาเรียกตัวเองด้วยเออ
<laughs> เขาชื่อเล่นชื่อจอย ครับ
ทำไมอ่ะอนันดาเปิดตัวแล้วเหรอกับคุณโบเบญจสิริเหรอ
<laughs> ก็ตอนนี้ก็มีข่าวออกมาฮะว่าใกล้ชิดกันมากๆลือไปไกลว่าคู่นี้เนี่ยก่อนอันนี้เขามีโอกาสร่วมงานกันไงเจ๊นะครับแล้วก็มีภาพนะครับหวานสนิทสนมออกมาให้เห็นกันบ่อยๆนะคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอนันดาก็ออกมาเปิดเผยแล้วว่าเอาใบเฟิร์นก่อนนะเพราะก่อนอันนี้มีข่าวว่าสองคนนี้สนิทกันเพราะว่ามีข่าวเล่นละครด้วยกันด้วย
ครับ เออ คือ มีข่าวใบเฟิร์นกับอนันดา
ใช่อันนี้เป็นข่าวก่อนหน้า
เออ
นะครับซึ่งว่าเขาก็บอกว่าไม่คิดจะจีบแถมบอกกับสื่อว่าอย่าเลยให้น้องเขาอยู่ดีๆดีกว่า
อืม
ของเขาเถอะอย่าข้ามมา dark side เลย
อืมอ้าวแล้วทำไมอนันดาถึงไปข้ามไป
<laughs>
dark side กับโบเบญจสิริ
อืมจริงๆตรงนั้นเนี่ยก็ไม่เรียกว่า dark side นะเขาเรียกว่า
<laughs> เขาเรียกว่าอะไร ของดี
heaven ครับผม
สวรรค์เหรอ
ใครก็อยากไปอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้ว
เอ อ
เนี่ยแต่ว่ามันก็มีรูปคู่ออกมาเยอะไงก่อนอันนี้ใบเฟิร์นก็เลยถูกจับคู่ว่าเอ๊ะใบเฟิร์นกับอนันดามีอะไรหรือเปล่า
กับใบเฟิร์น แต่ถ้าเกิดคู่อย่างเงี้ยคือละครคือซีรีส์อะไรพวกนี้เออไม่ใช่หรอก
ใช่อันนี้เป็นภาพจากละคร นะครับแต่ล่าสุดสิครับ
ต้องดูภาพนี้คุณผู้ชมขึ้นมาสิคะภาพกับน้องโบเบญจสิริ
แล้วอื
อันนี้แหละเอออันนี้ไม่ใช่น้องนี่น้องโบเหรอ
ม ใช่ข้างๆไงข้างๆไง
เออเออเออใช่ใช่
อ่าที่
อนันดาดูมี something
ที่มือลูบหัวอยู่นะครับล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีรูปคู่รูปนี้แหละงานนี้เนี่ยก็มีพบพิรุษนะครับบอกพบพิรุษด้วย
ครับ
<laughs> ว่าคุณโบเบญจสิริเนี่ยมีภาพอนันดากับโบในโมเมนต์หวานหยดย้อยนะฮะแถมคอมเมนต์ถามเขาว่าเป็นแฟนกันเหรอกิ๊กกันหรือเปล่าอ่า
อืม แล้วก็เสื้อเสื้อสีคล้ายกัน
ครับผมก็ไม่แน่ว่านี่อาจเป็นการเปิดตัวแบบไกลๆก็ได้นะครับก็ไม่รู้หลังจากนี้เนี่ยจะมีคนไปถามหนูอนันดานะฮะจะบอกว่าเป็นโสดอยู่อีกหรือเปล่าซึ่งทีมงานของเรานะฮะระบุชื่อเลยว่าน้องน้ำซีน้องน้ำซีเนี่ยแอบไปสอดส่องนะฮะใน
ครับ น้ำสี น้ำสี
ไอ จี ส่วนตัวของเขามา
เพราะว่าคุณโบเบญจสิริเนี่ยเขาเปิด private เอาไว้นะฮะ
ถูกต้อง ก็ได้เห็นภาพบางส่วนนะครับซึ่งก็ยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าเป็นแฟนกันหรือว่าคบกัน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวให้อนันดาเนี่ยเขาเป็นคนออกปากเองดีกว่าเพราะว่าเวลาเขามีแฟนเนี่ยส่วนใหญ่เขาบอกนะเขาไม่ค่อยปิด
ใช่แต่ตอนนี้อาจจะแบบว่าอยู่ในระหว่างพูดคุยแบบว่าส่งไลน์สวัสดี่วันจันทร์สวัสดีวันอังคารใบเฟิร์นเอ้ยไม่ใช่ใบเฟิร์น
ใช ช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยบอกหรอกเพราะ ไม่ใช่เป็นเฟิร์นโบเบญจสิริ
โบ โบ สวัสดีวันจันทร์น้องโบสวัสดีอังคารอืม
ครับผม เพราะเหมือนเจเนี่ยคุยกับเด็กๆหลายคนสี่ห้าคนที่อยู่ในเครือเนี่ยเจก็ไม่ได้ระบุหรอกว่าเป็นใคร
อะไร ฉันไม่ได้ส่งข้อความไปฉันส่งเป็นภาพไป
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวภาพอะไร
ภาพดอกบัวกับภาพพระ
อืม สวัสดีวันจันทร์
ฉันไม่เข้าใจทำไมผู้ใหญ่อ่ะ
ครับผม
จะต้องตื่นตีห้าขึ้นมาแล้วก็ส่งภาพดอกบัวภาพพระมาให้พวกเราด้วย
ถ้าอยากเข้าใจโทรหาแม่ผมไหมครับส่งคุณแม่ส่งครับผมแล้วบางทีก็มีเรื่อง
แม่เธอส่งเหรอ นี่แม่ฉันเริ่มเล่นไลน์แล้วนะ
สิบอาหารทุกชนิดที่ไม่ควรกินป้องกันมะเร็งอ่ะมีทุกวันนะอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
สวัสดีวันจันทร์ฉันจะไม่ส่งเด็ดขาดเพราะถ้าส่งเนี่ยรู้เลยว่าฉันแก่
เดี๋ยวจริงๆมีเพื่อนเราคนหนึ่งส่ง
ใคร
เจเฟียสไงล่ะ
เอาเหรอ
เจเฟียสก็ส่งอยู่เหมือนกันนะทุกวันนี้
เปลี่ยนส่ง เฮ้ยเข้าสู่สังคมวัยสูงอายุแล้วนะ
ครับผม ใช่ฮะ
อ่ะต่อนะครับจากกรณีที่หลายคนเนี่ย
ครับ
ไปเล็งงานใน ไอ จี ของน้องใบเฟิร์นอืมเมาส์จนน้ำลายกลืนไม่ทันเลยอะ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เธอ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
กรณีของใบเฟิร์นไงที่เปลี่ยนเบอร์
คนขวานะใครนี่คนขวานี่ใครฮะ
คุณสมทรงไง
เดี๋ยวไม่ให้ผมส่งพี่หวานเก้า
อ๋อวัน อ๋อ
พี่เกล้าพี่เกล้า
ตอนแรกนึกว่าสมทรงขอโทษมองแวบๆอ๋อ
บังเอิญบังเอิญวันนี้วันนี้ไม่ได้ค่อย
พี่กล้าวอ๋อพี่กล้าว
กรีดอายไลเนอร์
เออไม่ได้กรีดอายไลเนอร์นะถ้ากรีดนี่ก็เป็นพี่กล้าวแต่ถ้าไม่กรีดคือสมทรงดีๆนี่
ใช่ เดี๋ยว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 เจ๊ก็ดูอยู่เดี๋ยวเจ๊ก็ดูเลยผมไม่ได้พูดนะครับผมไม่ได้สนิทกับพี่ด้วยผมขอโทษนะครับ
จากหลังคาแดง เอาหน่ะก็รู้จักกัน พี่ก้าว นี่ไงก็เขาไปดูใน
ครับ
ไอ จี ของน้องใบเฟิร์นไง
แล้วยังไง
มีการเปลี่ยนเบอร์ผู้จัดการบน ไอ จี ทั้งหมดซึ่งตอนแรกเป็นเบอร์ของพี่กล้าว
นี่ไงมันต้องมี something แล้วแหละมันต้องมี something แล้วแหละเจ๊อย่างเงี้ย
เกิดอะไรขึ้นฟังดิฉันตรงนี้ห้ามฟังที่ไหนเด็ดขาด
ครับผมแล้วมีอะไรก็ฟ้องตรงนี้นะฮะ
ทุกคนบอกว่าแตกคอกันหรือเปล่านะฮะคือหลังจากเมื่อวันที่
ครับ
เจ็ด เมษายนที่ผ่านมามีเพจดังเพจหนึ่งอีกแล้วนะฮะ
มาอีกแล้ว
ได้มาสะกิดต่อมเผือกของพวกเรานะฮะว่าตอนนี้เนี่ยใบเฟิร์นได้เปลี่ยนเบอร์ผู้จัดการวันๆเพจนี้ไม่ทำอะไรเนอะต้องเข้าไปดูในไอจีเปลี่ยนเบอร์วะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปมีเรื่องกับเขาเราก็อ่านไปเฉยๆ
ไม่คือขอบคุณไง
อ่า
ขอบคุณสำหรับข้อมูลไงเออฉันชอบ
แต่ส่วนใหญ่ข้อมูลที่บอกมาเนี่ยเอ้าเรื่องจริงด้วยนะ
คือเป็นจริงว่ะ เออได้เปลี่ยนเบอร์คนติดต่องานใน
ครับ
ไอ จี เรียบร้อยแถมพี่เกล้าเนี่ยยังได้เปลี่ยนรูป cover ใน Facebook ส่วนตัวจากเดิมเป็นรูปของพี่เกล้าใหม่ดาวิกาแล้วก็ใบเฟิร์นเนี่ยเปลี่ยนเป็นรูปที่มีเพียงพี่เกล้าแล้วก็พี่ใหม่นะฮะเพียงสองคนเท่านั้นสองคนเท่านั้นแล้วก็ตัดใบเฟิร์นออกไปในซีน
ครับผม เนี่ย น่าสงสัย อย่างนี้น่าสงสัย ครับ มันต้องมีอะไรอย่างนี้ไม่ต้องมีอะไร
งานนี้ชาวเน็ตแล้วก็เพจนั้นต้องกระตุกต่อมเผือกขึ้นมาเลยนะ
<laughs> ครับผม
ตุกตุกตุกเบาๆเลย
ครับผม
พี่เก้ากับใบเฟิร์นมีปัญหากันแน่นอนเพราะก่อนหน้านี้พี่เก้านี่เคยออกมาระบายผ่าน Twitter ส่วนตัวแล้วนะฮะว่าเวลาตัดสินใจอะไรไปไม่รู้ทำไมต้องเสียใจทุกครั้งเลย
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเขาก็เส่าขนาดนี้เลยฮะ
พี่เก้าต้องใจเย็นๆนะเดี๋ยวคอเลสเตอรอลขึ้นนะฮะ
อืม
แต่เชื่อป่ะไม่เคยเสียดายสักครั้งเดียวและนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกโอ้ยพี่เก้า
ครับ ครับ ครับผม
แถมหลายคนยังมองว่าพี่เก้าเนี่ยรักสาวใหม่มากกว่าเพราะมักจะป้อนงานให้ใหม่มากกว่าใบเฟิร์นมันไม่ใช่อยู่ที่ป้อนงานให้ใครมากกว่า
สตรองมาก ผมก็ว่าไม่เกี่ยวครับ
มันอยู่ที่ลูกค้ามากกว่าที่ต้องการใคร
จริงครับ
แต่ล่าสุด แปด เมษายนโอ้เธอเธออ่านต่อฉันกลืนน้ำลายไม่ทัน
โดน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 วันที่แปดเมษายนนะฮะพี่เก้า
แต่ล่าสุดนะวันที่แปดเมษายนพี่เกล้าเนี่ยอดทนรอไม่ไหวข่าวข่าวเมาส์ก็เลยออกมาชี้แจงนะฮะ
ครับผม
ผ่านไลฟ์สดนะฮะผ่านผ่านผ่าน Facebook Fanpage นี่แหละ
ใช่ครับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะฮะลือวิเศษไพบูลย์นี่คือชื่อของเขานะฮะเขาไปดูกันได้โดยพี่เกล้าเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาแตกคอกันแต่อย่างใดนะคะเพียงแต่ในช่วงหลังเนี่ยมุมมองการทำงานเนี่ยมันมัน
เออ
มันไม่ค่อย touching กันนะ
มุมมองอาจไม่ตรงกันคือมีปรึกษากันว่าเอ้ยเราจะมีวิธีเนี่ย
ถูกต้อง ซึ่งอันนี้ก็ดีนะไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ทะเลาะกันนะคุณผู้ชม
อืม มุมมองไม่ตรงกัน
พอมุมมองไม่ตรงกันก็เลยการทำงานก็เลยต้องมีการปรับนิดนึงตอนนี้ก็เลยให้เฟิร์นชื่อเหมือนกันฮะให้เฟิร์นซึ่งเป็นผู้ดูแลอีกคนหนึ่งเนี่ย
ใช่ คือผู้ช่วยของเกล้า
มาดูแลสาวใบเฟิร์นเป็นผู้ช่วยพี่เกล้าเอง
เฟิร์นผู้ช่วยของพี่เกล้าไปดูแลใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเอง
ครับ ครับผมซึ่งจริงๆเจ้านายจริงๆก็คือพี่เกล้านี่แหละคน่คุมอยู่นะครับ
ใช นะฮะแถมพี่เกล้ายังทิ้งท้ายด้วยว่าอย่าเพิ่งสะใจเรื่องราวไม่ได้มีอะไรเลิกสงสัยได้แล้วพอก่อนเลิกตีความตามทวิตพอก่อน
ครับ อ๋อนี่คุณเฟิร์นคุณเฟิร์นด้านหลังไง
อุ้ยเธอเหมือนหน้าหน้าเหมือนน้องประสานงานบริษัทฉันเลยอ่ะเหมือน
ใครๆพี่อ้อมมาใครๆพี่อ้อมมา
เหมือนพี่อ้อมประสานงานบริษัทฉันเลยอ่ะเธออ้าวหรือว่า
ใครพี่อ้อมบริษัทยี่สิบหก
นางอ้อม
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
บริษัทฉันมันไปรับฟรีแลนซ์
คนละคนคนละคนกัน
คนละคนนะ
โอ้งานจะเข้าพี่อ้อมเอานะฮะ
โอเคนั่นคือน้องเฟิร์นนะฮะ
เพราะฉะนั้นข่าวที่ว่าแตกคอกับพี่เกล้าเนี่ยตอนนี้ไม่จริงนะครับก็คือยังทำงานด้วยกันอยู่นะครับ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว
อ่ะเราไปต่อกันดีกว่านะฮะกับ
อ้าว
หนุ่มคนนี้โอ้ต้องบอกว่า <laughs> ต้องบอกว่าคนนี้เป็นนักแสดงแล้วต้องบอกว่าธุรกิจของเขาเนี่ยรุนแรงมาก
ล่าสุดฉันไปงานเขามา
เหรอฮะ
ฉันไปทำพิธีกรให้เขากับอ้นศรีพันธ์
อุ้ยตาย จริงป่ะ
นะฮะเป็นงานของ
อามาโด
ผลิตคัตอามาเดล
อุ้ยนะฮะ
นะฮะคือล่าสุดเนี่ยเขาต้องกุมขมับนิดนึงเพราะว่าเขาใช้งบคือสร้างเรือนหอไปแบบบานปลายมากนะฮะคือหลังนี้ประมาณร้อย
คนที่เรา ครับ แพงเป็นร้อยล้านเลย
ร้อยห้าสิบล้านรวมตกแต่งแล้วก็ประมาณร้อยหกสิบล้าน
ว้าว เราไปมาแล้วนะ
เราเคยไปมาแล้วไงรายการซุปตาพาทัวร์ไง
ใช่ครับ
คือเขาต้องมีการปรับบ้านหน่อย
เขาต้องเรียกว่ามีปีกขวาปีกซ้ายบ้านใครมีคำว่าปีกคิดดูครับ
อืมแล้วก็มีคลองนะฮะแล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ริมริมคลอง
สวยมาก
นะฮะก็คือก่อนหน้านี้มีเรื่อง
ครับ
drama เกิดขึ้นด้วยว่าเอ้ยอวดรวยหรือเปล่านะฮะคือเชนบอกว่าอย่าไปมองตรงนั้นนะฮะหลังจากที่เคย
อืม ครับ
drama ไปแล้วนะฮะส่วนเรื่องทายาทเนี่ยหนุ่มเชนประกาศลั่นว่าปลายปีนี้ต้องมีข่าวดีแน่นอนเพราะว่าซินแสเนี่ยแนะนำมาเลยนะฮะบอกว่าถ้ามีลูกช่วงปลายปีนี้จะทำให้ครอบครัวมั่นคงเอาเลซี่เอาเอาลีซี่
อืม ครับ เฮงใช่ไหมเฮงใช่ไหม อะไรเอาลิเอาเลยสิ
เอาเลซี่ ต้องทำยังไงนะเวลามีทายาทอ่ะ
ก็ไปหาคุณหมอก่อน
ไปหาพี่บ๊อบดีกว่าเพราะพี่บ๊อบมีหลายคน
ใช่ปรึกษาได้ครับ
พี่บ๊อบเก่ง
พี่บ๊อบจะบอกว่าเอออย่ามีเลยดีกว่าครับ
ทำไมครับ
มันเหนื่อยครับผม
ยิ่งเขาบอกว่าถ้ามีทายาทในตอนนี้เชนยิ่งร่ำยิ่งรวยซึ่งตอนนี้เนี่ยเขารวยห้าร้อยล้านพันล้านแล้วนะ
ครับผมเชนสวัสดีครับ
นี่
เชนขยัน
เธอเชื่อมาว่าสามปีก่อนอ่ะเชนยังมาทักใน ไอ จี ฉันเลยอ่ะ
เพิ่งเริ่มใช่ไหม
เพิ่งเริ่มเองอ่ะยังมาทักใน ไอ จี เฮ้ยแบบพี่แบบแบบอะไรเงี้ยเฮ้ยพูดสามปีให้หลังสิ
ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะ
สามปีให้หลังฉันต้องไปทัก ไอ จี ก่อนนะ
แล้วทักแล้วก็บล็อกไลน์แล้วด้วย
ไม่ไม่บล็อกก็ใช้ฉันเออ
โอเคโอเค
เชนตอบหน่อยสิว่ายังไงฮะ
เชนจำเราได้ไหม
จำได้สิ
ตอนนี้มีทั้งเรื่องค่าตกแต่งแล้วก็เรื่องค่าออกแบบอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็คือต้องหาเงินเพิ่มเฉพาะตกแต่งน่าจะยี่สิบล้านรวมค่าออกแบบใช่ครับก็เลยก็เลยต้องขยันมากขึ้นอีก
บานปลายไหมครับพี่เจ
จริงๆบานปลายไหมไม่อาจจะไม่มากเพราะเพราะเราคิดอยู่แล้วว่าน่าจะประมาณนี้ด้วยด้วยเนื้อที่บ้านนะครับตอนนี้กลายเป็นร้อยร้อยหกสิบกว่าร้อยหกสิบถึงเกือบร้อยเจ็ดสิบครับแต่ว่าจริงๆอย่าอย่า drama นะอย่าอย่า drama นะ คือผมผมก็ผมก็ดาวตามมนุษย์คนหนึ่งฮะเราก็ดาวแล้วก็มีการผ่อนตามตามแบบธรรมชาตินะฮะ
อย่าง plan ล่ะคะชีวิตคู่เราแบบลงตัวหลายๆอย่างแล้วเมื่อไหร่จะมีน้อง
ก็ plan ไว้ว่าสิ้นปีนี้แน่ๆตั้งใจไว้แล้ว ซินแสบอกว่าถ้าลูกคลอดปีหน้าเนี่ยจะทำให้ครอบครัวแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยขึ้นอีกนะครับก็เลยคิดว่าเราก็จะขยันปั๊มตั้งแต่สิ้นปีนี้เลย ครับ จริงๆถ้าเกิดว่าธุรกิจไปได้ราบรื่นแล้วก็ไม่ไม่มีอะไรติดขัดเนี่ยก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าห้าคนครับ ใช่ ห้าคน ครับ
พี่เชนจะเล่นบาสใช่ไหมพี่เชนจะเล่นบาสใช่ไหม
จริงๆเราตกลงกันแล้วเอออย่าอย่าอย่าไก่อย่าไก่
นะ ดีใจกับเชนนะคือเขาเป็นคนดีแล้วเขาเขาเป็นคนที่มีหัวในเรื่องการตลาดมากเลย
แล้วเราไปสัมภาษณ์เข้ามานะพนักงานก็รักนะดูแลดีดูเป็นครอบครัวแล้วก็น่าจะโตได้มากกว่านี้อีกนะฮะ
ยังไงอีก สองสาม เดือนพี่เอกกี้ฝากตัวด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ออกวางขาย
เดี๋ยวเดี๋ยวผลิตภัณฑ์ปลุกอะไรท่านชายหรือเปล่า
อะไรท่านชาย
ไม่มี
บ้าเหรอวันก่อนเจอรีซอร์นะครับ
ผม
รีซอร์บอกว่า
ไทย
ใช่รีซอร์บอกว่าพี่เอกกี้เดี๋ยวผมฝากผลิตภัณฑ์หน่อย
อ๋อเขาก็มีของเขา
ใช่ผลิตภัณฑ์ปลุกปุ๊บปุ๊บ
อ้าวเดี๋ยว
พี่
กดปุ๊บ
พี่ก็บอกว่าอ้าวพี่ต้องใช้แล้วเหรอ
เขาก็แนะนำเฉยๆผมไปบอกต่ออะไรอย่างนี้นะฮะ
พี่จัดการให้
ครับผมมีอะไรดีๆก็มาบอกกันแล้วกันนะครับ
ครับผม
ครับผมตอนนี้มาที่อีกหนึ่งสาวดีกว่าความรักตอนนี้สอบปัญหาซะแล้วนะครับสำหรับสาวไอซ์อธิชนันนะฮะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าคบหาดูใจกันอยู่กับน้องเดียลูกชายของนักแสดงตลกชื่อดังพี่โหน่งชาชาชานี่แหละซึ่งครอบครัวของเดียก็คือพี่โหน่งเนี่ยเอ็นดูไอซ์มากๆนะครับเรียกว่าลุ้นเป็นว่าที่ลูกสะใภ้ของครอบครัวเอี่ยมสุขเลยนะก่อนหน้านี้นะฮะแต่ว่าล่าสุดครับหลังจากหนุ่มเดียเนี่ยครับลบรูปคู่ของสาวไอซ์เนี่ยไปหมด ไอ จี เลย มันเกิดอะไรขึ้นการลบรูปแบบนี้เนี่ยมันต้องมี something นะคุณผู้ชมครับหลายคนก็เลยโยงว่าทั้งคู่เนี่ยอาจเลิกกันเรียบร้อยแล้วนะครับแถมโยงว่าสาเหตุเนี่ยอาจเป็นเพราะหนุ่มเดียเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีเรื่องราวของอุบัติเหตุไงแล้วก็สภาพจิตใจอาจจะไม่ดีหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะฮะอันนี้ก็โยงกันไปต่างๆนานาจริงหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับนอกจากนี้เนี่ยสาวไอซ์นะฮะยังถูกมาว่ามีนักแสดงร่วมช่องอีกหนึ่งคนอย่างหนุ่มเขตธรเขตเนี่ยเป็นมือที่สาม
ครับ
ซึ่งดูแล้วประเด็นนี้อาจจะไม่จริงนะครับแต่จะจริงหรือเปล่าต้องให้สาวไอซ์เนี่ยเป็นคนมาให้ข่าวกับเรานะครับเรื่องราวกับหนุ่มเดียเลิกรากันจริงหรือเปล่าสาวไอซ์บอกเราด้วยนะครับ
ครับ
เออกับทาราเขตนี่ต้องขอโทษน้องด้วยเนาะเพราะว่าจริงๆเขตกับไอเนี่ยสนิทกันมานานมากค่ะแล้วที่สำคัญตอนนี้ เราผู้จัดการคนเดียวกัน เอ่ออย่างทริปที่ไปฮ่องกงอย่างที่ทุกคนเห็นรูปแล้วที่เอามาโยงเป็นข่าวกันนะคะคือเป็นทริปที่ผู้จัดการนะคะคือ ตั้งใจจัดทริปนี้ขึ้นเพื่อที่จะเอาเด็กๆในสังกัดนัดว่าใครว่างไม่ว่างเพื่อไปทำบุญ
แสดงว่าเรากับเขตไม่มีโอกาสที่จะพัฒนา
ไม่มีค่ะ
จริงๆแล้วสถานะ
เขาลบรูปออกไปเรามีถามเขาไหมคะว่าเพราะอะไร
เออจริงๆไอมองว่าสิทธิในการเล่น ไอ จี หรือการจะลงรูปหรือลบรูปมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะไอจะไม่อยากก้าวก่ายว่าเพราะอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำตอบคำตอบของหนูจริงๆมันดูไม่เคลียร์เนอะเขาถามว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงบอกว่า
ก็ไม่มีอะไรค่ะตอนนี้ก็ต่างคนต่างทำงาน
ไหมหรือว่า
ก็ ขอไม่พูดเพราะว่าเองไอก็ไม่ได้พูดอะไรตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ห่างกันเกิดเรื่องนานยัง
สักพักใหญ่ๆค่ะกลัวคนเอามาโยงไหมจริงๆอย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องพวกนี้แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคน มันจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวเรารู้อยู่แก่ใจเขารู้อยู่แก่ใจแต่ว่าใครจะพูดอะไรเราก็ห้ามห้ามเขาไม่ให้พูดไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆน้องเดียเนี่ยเขาลบรูปไอซ์ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องราวเกิดเรื่องราวอุบัติเหตุก่อนเนาะคือเลิกลาก่อนหน้านั้นแล้ว
ใช่เลยครับ
อย่างที่ไอซ์บอกด้วย
ครับ
นะครับอ่ะต่อดีกว่านะฮะสำหรับบันเทิงเช้าเรื่องของคุณหนิงปณิตานี่เขามีเรื่องเรื่องราวอยู่แล้วเนอะอีหนิง
ขึ้นลงขึ้นศาลเอ้ยขึ้นลงพักกันอีกแล้วนะครับอัปเดตความคืบหน้ากันนิดนึงนะคุณผู้ชมครับ มีการแจ้งความที่สน.วังทองหลางนะฮะสำหรับพี่หนิงปณิตานะครับที่ถูกคนเนี่ยแอบอ้างเป็นตัวแทนบริษัทตนเองนะครับเก็บเงินใต้โต๊ะเด็กที่อยากเข้าวงการโหเรื่องใหญ่เลยนะเป็นจำนวนเงินถึง ห้าหมื่น บาทนะครับเพื่อแลกกับการได้เข้ามาแสดงละครในบริษัทของพี่หนิงเองที่ได้ร่วมหุ้นกับพิธีกรอย่างพี่นีโน่เมธานีนะครับงานนี้พี่หนิงเนี่ยเปิดเผยว่ารู้ตัวคนทำและโทรไปสอบถามเรียบร้อยแล้วนะครับแต่คู่กรณีเนี่ยอ้างว่าเป็นการเข้าใจผิดโดยน้องคนที่ถูกหลอกตอนนี้เนี่ยก็ได้เข้าแจ้งความที่สน.ประชาชื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยพี่หนิงยังออกมาชี้แจงอีกว่าคู่กรณีเนี่ยได้เอาหนังสือคู่สัญญาที่บริษัทของพี่หนิงทำร่วมกับแคทริยามาสีนะครับเมื่อครั้งเคยร่วมงานกันไปเนี่ยเอาไปแอบอ้างเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือนะครับให้กับตัวเองแล้วก็นำไปหลอกผู้อื่นอีกด้วยงานนี้พี่หนิงก็เลยเดินหน้าเอาผิดให้ถึงที่สุดซึ่งถ้าการันตีว่าพี่พี่หนิงแล้วเนี่ยพี่หนิงไม่ยอมอยู่แล้ว
หนิงต้องสู้
ใช่ครับอ่ะพี่หนิงเล่าให้เราฟังด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆหลังจากไปแจ้งความหนิงยังตัวหนิงเองหนิงยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรคนที่ทำเนี่ยค่ะคุณคนเนี้ยเขาก็มีติดต่อหนิงกลับมาส่ง message มาหาหนิงว่ามันเป็นเรื่องที่ที่หนิงเข้าใจผิดจริงๆแล้วเนี่ยที่จะเอาเด็กที่ชื่อเสือเนี่ยที่ที่โดนโดนเงินต้องเอาเงินไปให้พี่คนเนี้ยห้าหมื่นบาทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้จะเอามาเล่นละครค่ายหนิงจะเป็นค่ายอื่นเป็นการรับใต้โต๊ะซึ่งการันตีแล้วว่ามันไม่มีทางรับใต้โต๊ะเพราะหนิงเป็นคนทำ casting อันนี้เองอ๋อเรื่องคู่สัญญาของพี่แคทเนี่ยก็คือว่า เดิมทีเนี่ยตอนที่พี่แคทริยามารศรีเนี่ยเล่นละครมนต์รักเพลงผีบอกกับบริษัทเราเนี่ยได้ได้ได้รับเงินในนามของบริษัทเนี่ยเขาก็เอาคู่สัญญาอันเนี้ยให้เด็กดูว่าเนี่ยเห็นไหมว่ามันมีการรับเวลาได้เล่นละครแล้วเนี่ยสิบห้าตอนเขาทำสัญญากันอย่างนี้ได้เงินอย่างนี้อย่างนี้คุณเสียเงินเออคุณเสียเงิน ห้าหมื่น ไปเนี่ยคุณได้เงินกลับมาอีกเป็น ห้าแสน หกแสน อย่างเงี้ยมันเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือแต่ณตอนนี้เนี่ยค่ะเอ่อทางตำรวจเขาก็แนะนำว่าถ้าจะมีการคืนเงินให้มาลงบันทึกประจำวันซึ่งวันนี้เนี่ยเขาได้คืนเงินน้องแล้ว ห้าหมื่น บาทแล้วก็หลังจากที่คืนเงินแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามีคู่กรณีอีกหลายๆรายตามมาแจ้งความอีกเหมือนกันแต่ส่วนตัวหนิงเองเนี่ยคือหนิงมีความรู้สึกว่าคนเราถ้าเขาทำผิดแล้วเขายอมรับว่าเขาผิดเราก็ต้องให้โอกาสในการแก้ไขแต่ไม่ใช่ว่าผิดแล้วก็ยังแถไปแล้วก็หาข้ออ้างไปเรื่อยๆ คือถ้ายังแบบเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยหนิงก็อาจจะดำเนินคดีในส่วนที่ทำให้หนิงเสียหาย
สตรองสุดๆครับผม
เออหนิงเขาสตรองเขาเจอเรื่องราวมาเยอะเขาก็ผ่านไปด้วยดีตลอด
จริงแต่ว่าก็จริงอย่างที่พี่หนิงบอกนะคือถ้าให้โอกาสได้ก็อยากให้โอกาสแต่ว่าถ้ายังแบบบิดพริ้วยังแบบ
และยังสตรอเบอรี่ยังแถอีกก็เนอะก็ต้องเดินเรื่องเอาความถึงที่สุดนะฮะอ่ะ
ไม่ยอมรับอ่ะ ครับผม
ไปกันที่น้องสาวนะฮะน้องคิมเบอรี่ดีกว่านะฮะที่ล่าสุดก็สวมเรียกว่าใส่ชุดไทยจัดเต็มนะฮะเป็น
ครับ สวยมาก
นางกิรินีเทวีนางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะ
ครับผม
โดยเจ้าตัวนี้เผยว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งเคยแต่งแบบนี้ครั้งแรกนะฮะเออดูสิดูสิดูท่าทางตื่นเต้นจริงด้วย
สวยมากครับชุดสวยด้วยน้องคิมก็สวย
ใช่ใช่นะฮะอ่ะล่าสุดมีประเด็นให้น้องคิมเบอรี่ของเราเนี่ยเคลียร์อีกแล้วคือออกงานทีไรต้องเคลียร์ทุกครั้งอยู่แล้วนะฮะคือคิมเนี่ยเขาโพสต์ภาษาอังกฤษนะฮะทำนองตัดพ้อนะฮะซึ่งแปลเป็นไทยเลยทีเดียวแปลเป็นไทยเลยนะ
มีอะไรอีกฮะ ว่าอะไรฮะว่าอะไรฮะ
บางทีฉันคงถูกดีไซน์มาให้อยู่คนเดียวเฮ้ย
อ้าวมีอะไรปะเนี่ยเจ๊เจ๊เช็คสิ
อ้าวเป็นเราก็ต้องเป็นเราก็ต้องคิดแล้วเฮ้ยอ้าวแล้วแล้วพี่หมากล่ะ
<laughs> เออแล้วหมากคงคิดว่าอ่ะแล้วเราล่ะ
อ้าวแล้วเราล่ะ
แล้วเราล่ะ
จนหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยกำลังมีปัญหามีปัญหากับคุณหมากหรือเปล่านะฮะซึ่งก็ยังอืม
หรือเปล่า ครับ พี่หมากอยู่เมืองนอกเหรอตอนนี้เจ๊
ไม่รู้นะฮะนอกจากนี้ก็ยังขอถามเรื่องแจ็คเก็ตตัวเดียวในโลกที่คิมเนี่ยซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดหมากอายุครบ
ว้า
ยี่สิบเจ็ด ปีนะฮะเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งหมากก็ได้ใส่อวดนะฮะเป็นแฟนเรียกว่าเป็น เอฟ ซี ของหมากคิมไปเรียบร้อยนะฮะแต่ทำไมเจ้าตัวถึงตัดสินใจซื้อเป็นของขวัญนะฮะรวมไปถึงสตอรี่ที่โพสต์ใน
ครับ I'm lucky
ไอ จี ว่า บางทีฉันต้องถูกดีไซน์ให้อยู่คนเดียว
เดี๋ยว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 เออติดพูดติดสำเนียงกันเลยอ่ะน้องคิม
เชิญค่ะ คิมเชิญค่ะ
คิมสวยอ่ะ
นี่คิมหรือจียองอะ
น่าจะจียองแล้วล่ะ
ก็จริงๆจริงๆยังยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้อะค่ะปีนี้เราก็ไม่ได้เตรียมอะไรไว้ ก็เลยแบบอ่าให้เป็นเสื้อแล้วกันค่ะแล้วก็เขาเขากดไลค์รูปนั้นด้วยค่ะที่เป็น Robert Downey Junior ก็เลยให้ มีความพิเศษยังไงก็ เราก็ ไม่รู้เหมือนกันน่ะค่ะอืมให้ให้ด้วยใจค่ะก็มีแค่ตัวเดียวในโลกแหละเพราะว่ามันก็เป็นชื่อของเขา
แอบถามถึงใน story ไลน์ไอ ไอ จีของหนูหน่อยค่ะเหมือนหนูโพสต์ drama อะไรสักอย่างถูกกำหนดว่าอยู่คนเดียว
อ๋อไม่ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะก็คือแค่ อืมเออมันเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเลยค่ะไม่ได้มีอะไร drama ไม่ได้ทะเลาะกับใครค่ะคือคิมเป็นคนที่ชอบ save อะไรพวกที่เป็นคำคมที่รู้สึกว่า เราจะต้องเข้มแข็งซึ่งเอาจริงๆคือมันไม่มีใครมาอยู่กับเราได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอกค่ะ
น่ะก็สวยจริงๆนะฮะไม่มีอะไรเนาะคิมเบอร์รี่อ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก เออเขาก็มีแหม
มีบางทีมันอารมณ์ไหนมัน
กุ๊กกิ๊กบางทีก็งอนกันบ้างเรื่องปกติของวัยรุ่น
ใช่ธรรมดาธรรมดา
คนเราแหมคบกันไม่ไม่งอนกันได้ยังไงเออ
ครับถ้าเขามีปัญหาอะไรจริงๆเนี่ยเดี๋ยวถามอีเจ
<laughs> เรื่องอะไรจะมาถามฉันทำไม
เอาก็เลยสนิทกับเขาเนี่ยหลานเราเนี่ยน้องๆเรา
ถามฉันก็ไม่บอกฉันไม่ได้เป็นคนขี้เมาอืม
อื มโอเคโอเค
เออ
งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราเบรกก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามาต่อกันนะครับกับบันเทิงข่าวเช้าครับ
กลับมานะฮะวันนี้เรามีบรรยากาศนะครับเป็นพิธีบวงสรวงนะฮะภาพยนตร์ซีรีส์นะครับฟอร์มยักษ์เลยนะฮะศรีอโยธยานะฮะมาฝากผู้ชมด้วยนะฮะซึ่งในงานนี้นะฮะมีนักแสดงเนี่ยที่แต่งกายตามบทบาทนะฮะขึ้นเสลี่ยงเข้าร่วมพิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นหม่อมหลวงสราลีกิติยากรนะฮะคุณตุ้ยธีรพัฒน์นะครับเจมส์เรืองศักดิ์นะฮะพี่นกสินใจนะฮะคุณรัตเกล้าพี่หนุ่มสอนรามนะครับแพนเค้กเขมนิจนะครับคุณโดมปกรณ์ลำคุณหญิงรัฐานะฮะอันดาเอเวอริงแฮมนะฮะแล้วก็
ครับ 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 อืม เยอะมาก
นักแสดงอีกมากมายกว่า สี่สิบ ชีวิตนะครับเป็นภาพยนตร์ซีรีส์อิงประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่นะฮะชุดศรีอโยธยานะฮะรังสรรค์ขึ้นโดยกลุ่ม
ๆครับผม
True นะฮะร่วมกับหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลผู้กำกับนะฮะแล้วก็สร้างบทภาพยนตร์นะครับเพื่อเทิดพระเกียรติองค์พระมหาบูรพกษัตราธิราชเจ้าแห่งแผ่นดินสยาม
ครับ ครับ
และทูลเกล้าทูลกระหม่อมนะฮะถวายเป็นเครื่องสักการะในพระองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพครบ เก้าสิบ พรรษาในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้นะครับซึ่งงานนี้เนี่ยคุณพีรทนเกษมศรีณอยุธยาผู้ช่วยบริหารงานกรรมการผู้จัดการใหญ่และหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านคอนเทนต์และมีเดียบริษัท
อืมสวยมาก ครับผม
True Corporation จำกัดมหาชนเนี่ยในฐานะ Executive Producer ของภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอโยธยาก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความรู้สึกนะครับที่ได้เป็นสื่อกลางช่วยเผยแพร่ประวัติศาสตร์ศิลปวัฒนธรรม
ครับ
และความยิ่งใหญ่ของ thai ในครั้งนี้ครับ
ภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอยุธยานะครับ เป็นภาพยนตร์ซีรีส์แรกที่ทาง True เป็นผู้จัดเองนะครับ เราคิดว่าการที่เราสร้างเองเนี่ยก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาบนจอ สมเกียรติสมโอกาสนะครับ ก็เป็นภาพยนตร์แรกที่ในประสบการณ์ของผมเองที่เราทำ pre-production ค้นคว้าอะไรทุกสิ่งอย่าง ใช้เวลานานกว่าช่วงเวลาที่ทำ production ด้วยซ้ำไปนะครับก็คิดว่าทางผู้ชมที่บ้านแล้วก็ชาวโลกนะครับจะได้เห็นวัฒนธรรมของคนไทยแบบแท้จริงนะครับสิ่งอันยิ่งใหญ่จุดที่สูงที่สุดของประเทศไทยก็คือกรุงศรีอยุธยาณในอดีต ก็คิดว่าเราทางกลุ่ม True เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีโอกาสในการนำเสนอภาพพจน์ที่ดีเลิศของประเทศไทยในวโรกาสนี้ผมรู้สึกปลื้มมากๆที่เป็นคนไทยที่เป็นประชาชนชาวไทยที่พระมหากษัตริย์ตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาจนถึงวันนี้ได้ดูแลเราอย่างดีให้เรามีโอกาสอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะครับก็คิดว่าทำได้ดีสุดในวันนี้มีความพยายามสูงก็หวังว่าสมพระเกียรติสำหรับกษัตริย์ท่านทุกท่านทางหม่อมน้อยเองโอ้ผมเห็นก็ซาบซึ้งนะครับความทุ่มเทการให้เวลาความตั้งใจในทุกดีเทลทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆ ก็มีความหวังสูงว่าผลงานจะออกมาอย่างดีเลิศครับ
อะไรนะเมื่อกี้มาเร็วมาเร็วอะไรนะ
มาริวหล่อ
เอายอมรับแต่โดยดี
แต่แต่ตีแต่งหน้าเข้มมาก
ตีบิบิตเพื่อนตีเทนนิสของพี่เอกกี้นะครับ
ตีบิบิต อืมนะครับอ่ะ
ติดตามกันได้นะฮะภาพยนตร์ซีรีส์ชุดศรีอยุธยานะครับเตรียมออกอากาศทุกวันจันทร์และอังคารนะฮะเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งเริ่มออกอากาศ อี พี ศูนย์นะฮะวันแรกก็คือสี่ธันวาคมนี้ทาง True for You Digital Free ที วี ช่อง ยี่สิบสี่ นะครับผม
ครับ
ติดตามกันได้นะครับถือว่า
ใช่แล้ว
ฟอร์มยักษ์จริงๆเรื่องนี้
ถูกต้องนะฮะ
นะครับ อ่ะฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องนะครับกับอีกหนึ่งคอนเสิร์ตดีๆนะครับ น้อมเกล้าถวายสักการะมหาราชสยาม Homage to the Great Thai Kings นะฮะที่ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับจากนิสิตเก่าสถาปัตยกรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับในโอกาสครบร้อยปีจุฬานะครับและด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ณัฐยนตรักษ์นะครับศิลปินร่วมสมัยดีเด่นและนักเปียโนนะครับสไตล์เวของประเทศไทยพร้อมด้วยคณะนาฏลีลาจากสถาบันคริสเตียนนิเทศสัมพันธ์นะครับขอเป็นตัวแทนประเทศไทยในการออกทัวร์คอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสยุโรปนะครับและถวายอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยคอนเสิร์ตทัวร์ครั้งนี้นะครับจะออกเดินทางไปเจ็ดประเทศสิบเอ็ดคอนเสิร์ตด้วยกันอาทิประเทศอิตาลีประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับประเทศฝรั่งเศสประเทศเบลเยียมและประเทศเยอรมันเป็นต้นนะครับงานนี้เนี่ยก็ขอเชิญชวนนะฮะพี่น้องไทยหัวใจเดียวกันช่วยสนับสนุนนะครับให้ประชาคมยุโรปได้ประจักษ์ถึงความรักที่เรามีต่อสมเด็จพ่อรัชกาลที่ห้าและพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับผ่านคุณณัฐและนาฏลีลาซึ่งการแสดงรอบปฐมฤกษ์ของคอนเสิร์ตทัวร์ในครั้งนี้นะครับจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนเริ่มตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นนะฮะณ ศาลาสุทธสิริโสภาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ที่นั่งเนี่ยมีจำนวนจำกัดเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบที่นั่งเท่านั้นนะครับ
อืม โต้องรีบหนึ่งนะคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเราชวนทั้งสามท่านไปด้วยดีกว่าคุณโมนายคุณกวางคุณบ๊อบครับ
ใช่ ไปไหมครับ
ครับผมน่าสนใจน่าสนใจนะฮะ
ค่ะ
เนาะ
ครับ
แต่ว่าปิดท้ายข่าวในวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูความสวยงามของดอกไม้ซึ่งเป็นดอกสีขาวของต้นแพร
อืม
ลูกแพรเนี่ยได้กินกันแล้วแต่ว่าดอกแพรสีขาวสวยบานสะพรั่งมากอยู่ที่ประเทศจีนนะครับตอนนี้ฤดูใบไม้ผลินะครับ
ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะเราทั้งห้าคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ